ตอนนี้เรามาถึง เกาะไข่แล้วครับ เกาะแรกที่เราจะลงไปครับ
ตรงเกาะนี้เราจะจอดทั้งหมด 2 จุด จุดแรกหาดหญิงนะคะ ตรงนี้เราใช้เวลาแค่ 10 นาทีในการ เมื่อก่อนตรงนี้ว่ายน้ำได้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะครับ เราจะไปขึ้นเรือเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ไปที่เกาะต่างๆของที่นี่นะครับ จุดหมายหลักก็คือเกาะพีพีนะครับ นี่ก็เป็นท่าเรือนะครับ ขึ้นท่าเรือกัน เป็นเรือลำไม่แน่ใจว่าเป็นเรือลำไหนครับนี่ครับ เป็นซีสตาร์ ส่วนคนที่เขาไป นั่งเจ็ตสกีกันครับอันนั้น เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ นะครับอันนี้เป็นเล่นเจ็ตสกีกันครับ ดูครับว่าจะเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือด้านในนู่นนะครับ ก็เรือมีค่อนข้างจะหลากหลายครับนี่เป็น เมอร์คิวรี่นะครับ ยามาฮ่า ใช่ครับ ตอนนี้เรามาถึงเกาะไข่แล้วครับ เกาะแรกที่เราจะลงไปครับ
นะคะเราจะมีรถไถ
นี่คือเกาะไข่ครับอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ
หน้าหาดเล่นน้ำหน้าหาดได้นะคะ หน้าหาดตรงนี้จะเป็น feel แบบ ว่ายน้ำหน้าหาดจะมากกว่าไม่ต้องใช้หน้ากากเพราะว่าปลาสวยปะการังไม่ค่อยมีเดี๋ยวเราจะมีอยู่ที่เกาะแต่ตรงนู้นจะเด่นกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ อะไรก็ตามที่เราจะใช้นำลงไปอะไรก็ตามที่เราไม่ใช้วางบนเรือส่วนเดี๋ยว ตรงเบียร์หนูดูก่อนว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเอาให้ขึ้นเป็นหนูถือลงไปให้เปิดทุกคน
ถึง เกาะไข่ครับนี่มีปลาเลยครับ
พีจะใสกว่านี้อีก
นี่ครับ
อุ้ยปลา
นี่ครับจะเห็นปลาที่เกาะไข่
ที่นี่เขาเมียแพ้ไม่แพ้พีพีผมบอกไว้ เดี๋ยวไหนถ้าว่าเอาเบียร์ขึ้น
นี่ครับ มีปลาตัวเล็กๆอยู่นะครับถ้าในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปเกาะอีกทีจะเห็นมากกว่านี้ เดี๋ยวขึ้นไปเกาะนะครับเดินชายหาดก่อนครับ นี่คือเกาะไข่ ดูบนรอบเลยเกาะนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 4:30ก็ร้อนทีเดียวครับ
ลืมมาแว่นลงมา ต้องเอาแล้ว
ไม่ต้องเอาแล้วเธอ
ฮะเขาจอดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียวนะครับ ประมาณ4 โมงเช้าเองครับ ค่อนข้างจะร้อนมากครับ ดู นี่ครับรอบๆของเกาะไข่นะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ก็ส่วนใหญ่ครับมีบริการเจ็ตสกีด้วยนะครับแต่ว่า ต้องจ่ายเพิ่มราคาก็สูงเอาเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักต่างชาติครับ ที่ว่าบริเวณรอบครับของเกาะไข่เนี่ยก็จะมาประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นน้ำได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นที่จอดเรือซะส่วนใหญ่นะครับ ครับบริเวณรอบๆของที่นี่ครับ จุดหมายต่อไปของเราก็จะเป็น เกาะพีพีนะครับแล้วเราจะไป เล่นน้ำที่นู่นนะครับที่เกาะพีพีครับ
น้ำโคตรใสอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะพีพีนะครับซึ่งค่อนข้างจะแรงทีเดียวแล้วครับตอนนี้
โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รับสู่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์นะคะ ตรงนี้เป็นเกาะพีพีดอนนะคะ ด้านในนะคะ เราจะเรียกอ่าวต้นไทรนะคะ บนเกาะจะมีทุกอย่างเหมือนภูเก็ตทาวน์เลย โรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน สถานีตำรวจมีทุกอย่างเลยบนเกาะนะคะ แล้วก็ชาวบ้านจะอาศัยอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ ตรงเกาะนี้เราจะจอดทั้งหมด 2 จุด จุดแรกหาดลิงนะคะ ตรงนี้เราใช้เวลาแค่ 10 นาทีในการแวะนะคะ ขึ้นหาดถ่ายรูปดูลิงกัน อย่างที่แจ้งไปตอนเช้า ถ้าเกิดมีน้องลิงไม่ให้เข้าใกล้น้องจนเกินไป เพราะว่าลิงที่นี่ค่อนข้างจะดุไม่ได้ friendly เหมือนที่เราคิดนะคะ และอย่างหนึ่งลิงที่นี่มีแบคทีเรีย ถ้าเกิดกัดมาแล้วเราต้องฉีดวัคซีนเหมือนกับพิษสุนัขบ้าเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้น้องลิงกัดเป็นอันขาดนะคะนะตัวเองจ๋าเสร็จแล้วเราจะเข้าไปในอ่าวด้านในเพื่อทานอาหารเที่ยงกัน
ตอนนี้เราก็ถึงลงที่เกาะ พีพีดอนนะครับ เป็นเกาะแรกเกาะพีพีมีอยู่2เกาะนะนี่คือเกาะพีพีดอนนะครับ แขวนข้าง ก็เป็น หาดทราย แค่หาดทราย แคบๆนะครับตรงนี้ครับ แค่หาดทรายแคบๆเท่านั้นเอง น้ำค่อนข้างจะตอนนี้นี่มัน ค่อนข้างจะขุ่นทีเดียวครับแค่หาดทรายแคบๆเลย คนนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะทีเดียววันนี้ครับ ครับ นี่ก็บริเวณ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับเกาะพีพีครับ แล้วเราจะขึ้นเรือนะครับไปอีกหาดหนึ่งนะครับ ขึ้นเรือกันไปอีกหาด
พี่ลองเชือกดีดนะครับลองเชือกดีดนะ
คุณครับ
ลองเชือกดีดครับลองเชือกดีด
ไอ้กุฏิ
ระวังนะจ๊ะ โอเค ไปถึงห้องอาหาร
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือครับ นั่งเรือมาชาวบ้านครับ ไปชม
เมื่อก่อนถ้าเกิดคุณพี่เคยมา
ถ้ำ ไวกิ้งนะครับ
ก็ปลาก็จะไม่ค่อย
เราเดิมจะมีส่วนใหญ่ก็จะ
ทุกอย่าง
ค่อนข้างจะไปเที่ยวกันเยอะนะครับ
และจากการศึกษาต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะ
ดูโดยรอบครับ
ก่อนแรกๆอะไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ไม่มีใครเอากล้องถ่ายรูปมาเลย
หนูมีโทรศัพท์ในการโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวแชร์นะ เยี่ยเดี๋ยวมันกระโดด เมื่อก่อนตรงนี้ว่ายน้ำได้นะคะเป็นแนวปะการัง
น้ำค่อนข้างไปดูน้ำครับน้ำค่อนข้างเขียวทีเดียว
แล้วก็อันตรายด้วย ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะข้ามได้ตลอดทั้งวันเราจะดูจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงถ้าเกิดน้ำลงบริเวณที่สีใสๆตรงนั้นน่ะ
ดูครับ ค่อนข้างจะสวยทีเดียว น้ำค่อนข้างจะเขียว
อ่าว
น้ำค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวที่นี่ครับ
ถ้าเกิดบางห้ามเข้าบางได้ก็มีต้องรอจนถึงจะน้ำขึ้นถึงจะออกมาได้
เขาเรียกว่าถ้ำไวกิ้งนะครับที่ เกาะพีพีที่นี่ครับ น้ำใสทีเดียว
น้ำสา
ใสมาก
ลงไปเลยค่ะตรงนี้ไม่ค่อยลึกประมาณ3 เมตรค่ะ ขา มันลึกประมาณ3 เมตร จะมีหาดแค่หาดเดียวในอ่าวเวลาน้ำขึ้นสูงก็จะไม่มีหาด น้องหน้าหวานเรือจอจุดดำน้ำดู หน้าหวานเรือจอจุดดำน้ำ นั่งดีๆ
นู่นเหรอไปก่อนนู้นเหรอ
ใช่ไปตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ไปจำน้ำไปดูลูกฉลาม ตรงนี้50 เมตรค่ะลูก
ถ้าลงไปเดี๋ยว ก็ไม่จมใช่ไหมครับ
ไม่จมค่ะแต่จุดที่เราเล่นน้ำประมาณ5 เมตร4 เมตรโดยประมาณค่ะ
โหเรืออย่างเท่เลย
อันนี้เป็นเรือแคทมาราน ขึ้นเรือค่ะใช่ ใช่
ตอนนี้เราจะไปดำน้ำ
ใช่ค่ะ ต่อตัวต่อตัวเลยคุณพี่
กันนะครับเดี๋ยวไปดูใต้น้ำใต้ทะเลกันนะครับ
ดำ3 นาทีเลยค่ะพี่ป้อม
โอเค เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนนะครับพี่ครับเที่ยวก่อน
ลงไปเล่นน้ำ
ลงไปเล่นลงไปเล่น
<laughs>
ปลาสวยมากเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวมาหยานะครับ ตอนนี้เขาก็ นี่ครับคนค่อนข้างเยอะครับตอนเที่ยงนะครับดูสภาพของ อ่าวมาหยานะครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ค่อนข้างจะสวยทีเดียว นี่อ่าวมาหยา เป็นที่สุดท้ายที่จะมาของวันนี้นะครับ คนวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ คนค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เราก็จะจากไปด้วย ภาพบรรยากาศของอ่าวมันยากันนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ